สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเจอกันรอบดึก
สวัสดีครับ
Sorry นะ I just finished my job
क्या बोलते हैं สวัสดีไหม
ขาสั้น กีฬาเกรดซีลูกค้า
สวัสดีไหมลูกค้า
อุ้ยเหมือนเพิ่งมี
สวัสดีไหมลูกค้า
สวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่ ต้องเป็นวาเลนไทน์แล้วนะ <laughs> มีลูกค้าเพิ่งถามมาลูกค้า มีลูกค้าเพิ่งจะถามมา เมื่อวานหรือเปล่าอะขาสั้นกีฬาเกรดซี จัดมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ อุ้ยขาสั้นวิ่งเยอะอะ ของเพิ่งมาเมื่อเช้าเลยนะคะ รุ่นนี้ ของเพิ่งเข้าเมื่อเช้าเลยลูกค้าจ๋า ขาสั้นกีฬาเกรดซีค่ะพี่ๆราคาเบาๆมา F ไปได้เลย
เอดิดาส
ว้าว อุ้ยค่อนข้างใหม่นะ อันนี้งานเกรดซีเหรอใหม่นะ ค่อนข้างใหม่เลย
ไนกี้
เกรดซีนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าสภาพสวยอยู่นะคะ ค้าไซส์ปนแบรนด์รวมชายหญิงเลย สวัสดีรอบดึกค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า ฮะ <laughs> มีแบรนด์นะคะ มีแบรนด์ทุกกระสอบแน่นอน
ไนกี้
อุ้ยสวยอะ่ะ
ใช่
ขาสั้นกีฬา ขาสั้นผ้าล่ม ขาสั้นวิ่งนะคะ แล้วก็มีปนกางเกงเซิร์ฟ น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ เอา <laughs> นี่มีขาสั้นวิ่งด้วย ตัวนี้งานเกรดซีนะคะ ใครถามหาเกรดซีลูกค้ามา F ไปเร็วๆ มา F ไปเร็วๆ เดี๋ยวหมดก่อน รวมชายหญิงเลยนะคะ ตอนนี้ขาสั้นกีฬาพร้อมส่งเกรด B แล้วก็เกรด C นะคะ พร้อมส่งเกรด B แล้วก็เกรด C เลย อู้ สวย ป้ายฟูจินะคะตัวนี้งาน US ป้ายฟูจิ45 กิโลนะคะลูกค้า ป้ายฟูจิ45 กิโล เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาแบรนด์วางถ่ายรูปนะ ลืมหรือเปล่า morning มาโลกก็ลืมหมดแล้วโอ้ยแมงที่คอ แมงเม่าเริ่มมาแล้ว ใช่ไหมแมงเม่ามาแล้วอ่ะ ฝนจะตกหรือเปล่าแมงเม่ามา Have like this rain you come ราคาเบาๆค่ะลูกค้าจ๋ามาเอฟไปเด้อ ขาสั้นกีฬางานเกรดสี ลูกค้าเพิ่งถามไปเมื่อน่าจะเมื่อวานหรือวันก่อนนะคะ แล้วของเพิ่งมาเมื่อเช้า ลงของเมื่อเช้านี้เลย อันนี้เพิ่งมาน่าจะรอบแรกนะคะก่อนหน้านี้มันเคยมาป้ายอะไรอ่ะ อ๋อเคยมาแล้วรุ่นนี้ แต่ว่ารอบที่แล้วลูกค้าเหมาไป รอบที่แล้วโดนเหมาไปหมด เนี่ย สภาพมันยังใหม่อยู่นะลูกค้าแต่ว่าเขาน่าจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอ่ะเนาะ ต้องดูละเอียดอีกทีนึงอ่ะ แต่ดูสภาพโดยรวมอ่ะผ้าค่อนข้างใหม่ โรงงานนี่เขาแยกเก่งมากเลย ดีบอก อุ๊ย โรงงานเขาแยกเก่งมากเลยอ่ะเขาแยกสภาพผ้าแบบ อุ้ยไปแล้ว รีวิวเดินทางให้ฟรีนะคะลูกค้าจ๋ารีวิวเดินทางให้ฟรีเลยกระสอบใหม่ก็มีพร้อมส่งนะคะ กระสอบใหม่ก็มีพร้อมส่งนะ อันนี้ของเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย แบรนด์ไม่ต้องพูดนะลูกค้าเยอะมาก แบรนด์ไม่ต้องพูดเลยเยอะมากจริงๆ โอ้ รีวิวเดินทางให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ป้ายฟูจินะคะขาสั้นกีฬาเกรดซี รีบสั่งก่อนโดนเหมานะลูกค้าล็อตก่อนก็โดนเหมาไปหมดเลย เอาไปทำกำไรได้นะลูกค้างานแบรนด์มีเยอะค่ะ แบรนด์เยอะ ราคาเบาๆด้วย45 โลนะคะรวมชายหญิงเลย ไม่ค่อยมีเซิร์ฟนะ ใครเน้นผ้ากีฬาแนะนำเลยรุ่นนี้ ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม ขาสั้นวิ่งก็เยอะมากเลยลูกค้า แต่เป็นเกรด C นะมันอาจจะมีตำหนิแบบเป็นรูเล็กๆน้อยๆเนาะ มีเปื้อนมีอะไรอย่างเงี้ย นี่สภาพผ้ามันค่อนข้างใหม่ แต่มันน่าจะมีตำหนิต้องไปดูละเอียดอีกทีหนึ่ง รีวิวไว้เดี๋ยวให้ลูกค้ามาชมย้อนหลังนะคะ มาชมย้อนหลังชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะลูกค้าหรือว่าทักแชทแจ้งแอดมินไว้ได้เลยนะ ตอบแชทอีกทีพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ โอ้ย แบรนด์เยอะจริง ไม่ต้องลุ้นแบรนด์เลยลูกค้าแบรนด์เยอะจริงๆสวยกว่านี้มีงานเกรด B นะคะ สวยกว่านี้มีงานเกรด B นะ ฝากลูกค้ากดติดตามกดดาวเพจใหม่ไว้ด้วยนะลูกค้าจ๋า ฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยนะลูกค้าค่ะจะได้ไม่พลาดการ งานใหม่ๆนะ เพจเก่ายังปิวอยู่เลยตอนนี้ โอ้ยไนกี้สวย สวยมากตัวนี้ สวยอะ งานแบรนด์เยอะจริงค่ะสั้นกีฬา โหเยอะมากอะน่าจะ200ถึง250ตัวเลยนะคะ ขาสั้นกีฬามันเยอะ ตัวน้อยจัง เกรด B เกรด C พร้อมส่งเลยตอนนี้ลูกค้ามาช่วยซื้อหน่อย มาช่วยซื้อหน่อย ว้าว เซิร์ฟอย่างสวยอะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้รหัสอะไรอะ ลืมละ Sport Short เกรด C นะคะ ขาสั้นตัวนี้ลูกค้าฝากชมย้อนหลังด้วยนะคะ